กาเกยอค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นค่ะเขาก็มีการจัดงานขึ้นปีใหม่เช่นเดียวกันเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารและเจ้าคณะภาค 7เป็นประธานสงฆ์พร้อมพระธรรมจาริกพระบัณฑิตอาสาพุทธศาสนิกชนชาวปกาเกยอมาร่วมพิธีทำบุญประเพณีปีใหม่มีพิธีทางศาสนาสืบชะตาและพิธีมัดมือเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่โดยพระสงฆ์ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมีพิธีผูกมือด้วยสายสิญจน์ให้แก่ลูกหลานญาติพี่น้องจากต่างอำเภอที่กลับมาพบกันและรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ
จากนั้นเจ้าคณะภาค 7 ได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่มาร่วมงานและมอบสิ่งของกว่า 1,000 ชุดโดยคณะมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประกอบด้วยข้าวสารผ้าห่มเสื้อผ้าและเวชภัณฑ์ให้ชาวบ้านที่กำลังประสบกับภาวะอากาศหนาวซึ่งอำเภอกัลยาณิวัฒนามีอุณหภูมิลดต่ำลงเฉลี่ยอยู่ที่ 12-14 องศาเซลเซียสในตอนเช้าและกลางคืนต่ำกว่า 10 องศาค่ะทำให้ชาวบ้านต้องก่อไฟบรรเทาความหนาวเย็นค่ะ